ครับ สวัสดีครับ บ่าวบรรณ์ บ้านท่งพี่น้อง
ครับ สวัสดียาย นี่บ้านอีหยังยายนี่
บ้านจำปานวงค่ะ
บ้านจำปานวง อำเภอหยังครับ
อำเภอภูสิงห์
อำเภอภูสิงห์เนาะครับเนาะ จังหวัดศรีสะเกษเนาะ ดีใจบ่มื้อนี้หลวงตาสิผ่าน โอ้ ดีใจอยู่เนาะ
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ ครับผม พี่น้องบ้านจำปานวงเนาะพี่น้อง อำเภอภูสิงห์เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม โอ้ อย่าไหว้ผมต่อครับ โทษทีครับ <laughs> ไหว้ทาง
นี่อะไรเนาะ มุงไก่ครับ มุงไก่
เพิ่นที่ย่านมีเงินนะครับ พี่น้อง ตอนนี้คณะผู้ติดตามหลวงปู่
ก้มหน้านะครับ ก้มหน้านะครับ รบกวนกระเป๋าก้มนะครับ ถอดหมวกเลยครับ แค่นั้นแหละ
โอ้ย ร้านกล้วยเจริญ เจริญ เจริญ เดี๋ยวมีโอกาสจะมาลองคาราโอเกะนะ เดี๋ยวมีโอกาสจะมาแวะคาราโอเกะ วางไว้เลยครับ วางไว้เลย ทุกคนวางผมบอกน้องลงเลย
สวัสดียาย สวัสดีครับ ฝันดีบ่เมื่อคืนนี่
บ่เคยได้ฝัน
ดีใจบ่หลวงปู่สิมา
โอ้ย อันดีใจดี ทีแรกว่าได้ยินว่าผ่านไปทางคุณ คือสิบ่มีบุญได้เห็นเพิ่น เพิ่นมาทางพี้ โอ้ย เป็นบุญหลาย
ครับ เป็นบุญหลายเนาะครับเนาะ จ้า โดนๆ เฮาพ้อเทื่อเนาะ ลักษณะแบบนี้เนาะ
เป็นบุญเจ้าของเราได้
ครับ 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 อธิษฐานเอาเลยยายเด้อ
จ้า
ครับผม เนาะ น้อยๆ ก็มาตัวนี้ นั่งห่มก่อน บ่ทันฮอด น้อยๆ อธิษฐานแล้วเลย น้อยๆ มื้อนี้มีเจ้าหน้าที่กวดเคลียร์ทางให้ครับ นี่แหละ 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 มาแต่บ้านไหนเด้อครับ
พูดมาแต่วัดสำเพิงนะคะ
โอ้ วัดสำเพิงเนาะ คณะผู้ติดตามมาฮอด บ้านจำปาน่วง
ยกครับ
อำเภอ ครับผม
ไม่ต้องก้มนะครับ ไม่ต้องก้ม
อำเภอ
ดูหลวงพ่อเลยครับ ดูหลวงพ่อเลย
อำเภอหยังของเขาน่ะ
อำเภอภูสิงห์ครับ จังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
ไม่ต้องก้มนะครับ ไม่ต้อง
ครับ ครับ ของวางไว้เลยครับ เดี๋ยวมีคนมารับครับ รับไปครับ แล้วก็มอบต่อที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำปาน่วง
อันนี้เพิ่นอยู่พนมดินครับ
GPS พาเข้าป่าได้หรือว่างเด้อ แนมหน้าหลวงตาจะได้เห็นหลวงตาจ๋าๆ ยาย ดีใจบ่หลวงตาที่มาผ่านมาดีใจ
ดีใจ
มีความรู้สึกจั่งใดล่ะยาย ก็ดีใจแล้วเนาะ ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้น
ยาย ยาย อธิษฐานว่าจั่งใดล่ะยาย
อธิษฐานให้
อันนี้พี่น้องชาวบ้านโนนจำปาและจำปานวงนะครับ มารวมกัน
อธิษฐานให้
ให้หยังยาย
ชาวบ้านน่ะมีความสุขความสบาย
ครับผม
เป็นสุข
ครับ สมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อยายเด้อ
ครับ กองเลย กองตั้งสูงนะครับ
นั่นแหละครับหลวงตา
นะครับ ไม่ต้องก้มนะครับ เอามือแตะต่อกัน
จับไว้ครับ จับไว้ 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 จับไว้
แตะต่อกันครับ แตะต่อ เอาละ ปล่อยมือเลยครับ ปล่อยมือพนมเลยครับ พนมมือเลยครับ นั่งตัวยืดตัวตรง ไม่ต้องก้มนะครับ ไม่ต้องก้ม ไม่ต้องก้มครับ ยาย ไม่ต้องก้มนะครับ จับของไว้ครับ จับของไว้ ต่อกัน ปล่อยมือเลยครับ ปล่อยมือ ไม่ต้องก้มนะครับ ไม่ต้องก้ม
หลวงตาครับ เพิ่น 3 พรรษาครับ 3 พรรษา
ขึ้นครับ
วัดจำปานวง วัดโนนจำปา จำปานวง
จำปา จำปานวง อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษครับ
นมัสการหลวงปู่ ขอพรหลวงปู่ ขอหวยนะ ขอหวยนะ
แตะน้ำนะครับ โอ้
ยกของขึ้นเลยครับ ยกของขึ้น
อันนี้คนไข้ติดเตียงหลวงตา ครับ ให้คุณแม่หายนะครับ
ยกของขึ้นเลย ยกขึ้นเลยครับ ยกขึ้นไปเลยฮะ ไม่ต้องก้มครับ ยืดตัวตรงครับ ยกขึ้นเลย ยกของขึ้นเลยครับ ยกของขึ้นเลยครับ ยกของขึ้นครับ ยกของขึ้นเลยครับ ยกขึ้นครับ ยกขึ้นเลยครับ ยกขึ้นเลยครับ แตะไว้นะ แตะไว้ แตะนะครับ ปล่อยมือครับ ปล่อยมือ
วางลงไปได้ด้วย
หวัดดีครับยาย หวัดดีครับพ่อ ครับ เอา หลวงตามาแล้วเนาะ หลวงตามาแล้ว หลวงตามาแล้วครับ หนึ่งทางหนึ่งโมทนาบุญนำครับ ผู้ติดตามนี่แน่นอนจริง 3 วันแล้ว โอ้ย 13 วันแล้ว
แม่ยกไว้นะ
ร้อนเลย
ร้อนเลย ไม่ได้แม่ทำอย่างนี้
ภาวนาไว้เลย ภาวนาไว้เลย
พ่อจับไว้นะ จับไว้อย่างนี้แหละ ไม่ต้องยก
ไม่ต้องยก
แม่นี่ยกได้ มันน้อยเนาะ มันเบา พ่อจับไว้งั้นน่ะ เลื่อนมาข้างหน้านิดนึง เลื่อนมานิดนึง โอเค
นั่นแหละครับ พอแล้วครับ พอแล้วครับ
ไม่ต้องปล่อยมือนะพ่อนะ
จับไว้เลยนะครับ เป๋าตังค์เก็บครับ
นี่ท่านอาจารย์นะครับ
เป๋าตังค์วางลงข้างล่างครับ
อันนี้ท่านอาจารย์ในหมู่บ้าน
ยิง ยิงเลย
ครับ นี่ก็
ยิงเลย ยิงขึ้นตกเลย
หลวงปู่เพิ่นก็ได้แวะพักเนาะ อยู่บ้าน
อย่าถ่ายครับ
อยู่บ้านจำปาน่วงพี่น้อง ครับ ตอนนี้หลังจากหลวงตาพักแล้วเนาะพี่น้อง หลวงตาก็ได้เดินต่อเนาะพี่น้อง
บริเวณตลาดริมน้ำตำบลหนองรักเรานะครับ ตลาดริมน้ำตำบลหนองรักนะครับ สักครู่ท่านก็ได้เดินทางต่อนะครับ ข้างหน้าเป็นจุดหมายนะครับ ข้างหน้านะครับผม เขื่อนแห่งนี้หล่อเลี้ยงแล้วก็ทำให้พี่น้องราษฎรข้างล่างได้อยู่ดีกินดีมาเป็นเวลาตั้งแต่ปี 2524 นะครับหลวงพ่อ ทำให้คนที่ไม่มีอันจะกินนะครับ ก็นี้ก็มีอยู่มีกินแล้วก็มีฐานะดีขึ้นเป็นลำดับครับ เพราะแหล่งน้ำแห่งนี้ครับ นับจากแยกวัดไพรพัฒนามาครับ ก็จะตรงนี้ก็จะเป็น กม. ที่ 16 ครับ แยกไพรพัฒนา
นะฮะ เป็นลำห้วยครับ เป็นอ่าง
เป็นเขื่อนห้วยศาลาครับ เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยศาลาครับ ชื่อตามภาษาเรียก เป็นอ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำ เป็นอ่างเก็บน้ำ
ที่จริงก็ขนาดเท่าเขื่อนนะครับ แต่ว่าเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้เวนคืนที่ดินนะครับ เป็นพื้นที่ป่าไม้ ก็เลยใช้คำว่าอ่างเก็บน้ำครับ เพื่อหลีกเลี่ยงระเบียบกฎหมายครับในการก่อสร้าง ที่จริงก็เท่าเขื่อน ใช้เป็นแหล่งผลิตน้ำประปานะครับ หล่อเลี้ยงชุมชนเราตลอดทั้งปีนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน่วยงานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยสลา ของกรมอุทยาน สัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นบ่าวบรรณ์แน่ ครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ